โอ้โหจิ้มซ้ายครับไปเลยครับ
โอ้ ย
เหลือร้ายจริงๆครับเพียรอาจเจอจิ้มลำตัวเข้าไปครับหมัดเคาะเข้าไปโอ้โห ยังลุกขึ้นมาได้ครับ
แม่ ดูเหมือนแกออกง่ายๆครับจอมโหดโอ้ยดูครับ
โอ้โห
แต่อย่าประมาทครับเทียนก็มาสู้เลยครับเอาครับ ดูลีลาของจอมโหดครับดูงัดครับงัดครับโอ้ย
ซ้ายสไนเปอร์จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์กับเทียสครับนักมวยจากสปป.ลาว สากลก็ต่อยมาแล้วนะครับโอ้โหโช่ว์เลยครับ
นี
อดีตแชมป์หลายเส้นครับคนนี้ โอ้โหสายสูงครับทักทายครับ
ครับเดี๋ยวดูครับเทียสจากสปป.ลาวนี่
ตัวเทียสเองก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าแหมเห็นพี่จอมโหดตั้งแต่ตัวเองยังไม่ต่อยมวยเลยครับ
นั่นแหละครับบ้านพี่เมืองน้องครับ วัฒนธรรมเหมือนกันครับ
ค่อยๆเลาะเลนไปเรื่อยจอมโหดนี่ยังนิ่งครับ
ทางด้านของเทียส โอ
อ้าว้โห
ยโดนอะไรครับ ชกไปยิ้มไปครับโอ้โหซ้ายดูครับนี่เคยจะต่อยมวยสากลอาชีพมาแล้วด้วยนะครับ
โอ้โหจิ้มซ้ายครับไปเลยครับ
โอ้ย
โอ้โห
นับเลยครับอาจารย์ธนวัฒน์เสือแก้วนี่ครับต่อยเอาดื้อๆครับ พูดยังไม่ทันขาดคำครับ ว่าเคยจะผัน ตัวเองนั้นต่อยมวยสากลอาชีพนะครับ โอ้โห โดนจนได้ครับ
เหลือร้ายจริงๆครับเพียรอาจเจอจิ้มลำตัวเข้าไปครับหมัดเคาะเข้าไปโอ้โห ยังลุกขึ้นมาได้ครับ
แม่ ดูเหมือนแกออกง่ายๆครับจอมโหดโอ้ยดูครับ
โอ้โห
แต่อย่าประมาทครับเทียนก็มาสู้เลยครับเอาครับ ดูลีลาของจอมโหดครับดูงัดครับงัดครับโอ้ยไม่ไหวครับกรรมการธนวัฒน์เสือแก้วบอกพอดีกว่าดูจอมโหดครับเข้าไปประคองน้องเลยครับ โอ้โหแกนิ่งจริงๆครับ ครับปล่อยให้หน้าที่เป็นแพทย์เป็นหน้าที่ของพี่หมอคณิตครับเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ
โอ้เจออัปเปอร์คัตครับ
บนเวทีนั้นเป็นกีฬาครับจบไปแล้วครับ แล้วดูครับทักทายแม่ มาดีกะโหลกเลยครับ ท่าเก่งของดาราเอกโลชั่นมวยไทยภูเก็ตนะครับ ลุ้นอยู่หน้าจอครับ บอกว่าคันไม้คันมือโอ้ยสายดอกนี้เต็มใช้โครงครับบักเข้าไปครับ แม่ดูเหมือนเบาครับคุณมารุตครับแล้วลูกจิ้มครับโอ้โหดูครับ ลักต่อยเอาดื้อๆอย่างนี้ครับ
อัปเปอร์คัตขวาครับมาหมัดเดียวครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
โอ้โหไม่ไหวครับนี่ครับดูภาพช้าๆชัดๆมุดลอดมาจากใต้ท้องแขนครับ งัดด้วยขวานะครับตัวเองนั้นเป็นมวยซ้ายดูครับงัดป้องป้องครับเข้ากระโดงคางพอดีครับจังหวะขาลอยด้วยครับ จะแทงเข่าจะวางแข้งครับดูครับ งัด งัดครับโอ้โห นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยไร้กาจทุกลูกครับ ฝึกฝนเอาไว้ครับ